ต้มแซ่บไส้เปื่อยๆหอมๆสไตล์ลาบโคไทยครับโอ้ยดูดิตอนใหญ่ๆเปื่อยๆเลย สูตรนี้ทำง่ายๆครับนำไส้เล็กไส้ใหญ่ที่ตุ๋นสามชั่วโมงหั่นเป็นพอดีใส่หม้อที่เราจัดเตรียมไว้ จากนั้นใส่น้ำซุปกระดูกวัวที่เราตุ๋นไว้ตักใส่ลงหม้อครับจากนั้นตั้งเตาเปิดไฟให้น้ำเดือดร้อนๆก่อนเพื่อให้ต้มแซ่บของเราที่ต้มออกมามีกลิ่นหอมกระดูกวัวได้ชัดเจนเพิ่มความหอมด้วยข่าตะไคร้และเพิ่มความหวานด้วยหอมแขก ก็มาปรุงรสกันครับรสดีผงชูรสพริกลาบเหนือหอมๆ น้ำปลาเพิ่มความนัวเพิ่มความจี๊ดจ๊าดที่ขาดไม่ได้คือมะนาวจากนั้นคนให้เข้ากันครับดูเลยครับไส้ของเราโหเปื่อยๆแบบนี้เลยครับบอกเลยครับโคตรหอมพริกลาบเลยครับวันนี้เราจัดเสิร์ฟหม้อไฟร้อนๆครับเวลาซดเวลากินจะได้หอมถึงใจต้มแซ่บไส้พริกลาบหอมๆแบบนี้ครับ เริ่มจากน้ำซุปก่อนครับซดยำไหนมีแหงยำนั้นครับมีความซ่าปากหอมเครื่องเทศพริกลาบมากๆต่อไปเป็นไส้ใหญ่เปื่อยๆพอเข้าปากเคี้ยวไม่ถึงสามคำเปื่อยหลุดร่อนไม่มีหมิ่นสาบและได้กลิ่นหอมของวัวยังไม่จุใจต้องเติมความหอมจากพริกลาบบอกได้เลยนะครับใส่ต้มยำไหนซดแซบยำนั้นพริกลาบโรยข้าวเหนียวถือว่าเป็นทีเด็ดลงตัวสุดๆกับความหอมกับข้าวมีเค็มหน่อยๆความหอมจากสมุนไพรทีเด็ดคือซดต้มแซ่บตามบอกได้เลยครับโคตรสุดอยากกินลาบเนื้อวัตถุดิบดีๆต้องที่นี่เลยครับลาบโคไทย